นัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีในโลก สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักผมชันชัยคุมสุข คณะศิษย์อาจารย์ยอดขอรายงานตัวนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวของอาจารย์ภราดรศักดา ประสบการณ์ชีวิต ของท่านอีกมาเล่าสู่กันฟัง เจดีย์ศรีโคตรบูรณ์ใครไปเยือนมักถูกหวย ชีวิตการทำหนังสือพิมพ์ของผมในช่วงแรกๆก็ต้องตะเวนไปตรวจตลาดหนังสือที่ทำอยู่ ทั้งภาคเหนือภาคใต้ ภาคตะวันออกจากชลบุรี จรดจังหวัดตราดทั้งที่ตัวเองนั้นเป็นบรรณาธิการควรจะนั่งทำงานอยู่บนเก้าอี้ แต่เพื่อจะให้ยอดหนังสือมันขึ้นสูงแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เพื่อเยี่ยมเยือน แฟนผู้อ่านด้วย ที่ประจรลงเท้าตลอดหลายสิบปี กระทั่งมายุคหลังเนี่ยไม่ได้ทำหนังสือพิมพ์ หันมาเขียนหนังสือขาย หลังจากที่ตรากตรำมา60กว่าปี ผมก็ยังต้องชีพจรลงเท้า ออกตามล่าหาเมืองเก่าอยู่นั่นเอง ครั้งหลังสุดผมไปตะเวนทางอีสาน เลยไปทางจังหวัดสกลนคร แล้วก็ไปพบไปจบที่นครพนมโดยพักอยู่บ้านเพื่อน ที่ท่าอุเทน มีจุดหมายที่จะไปค้นหาเมืองศรีโคตรบูรณ์ซึ่งได้ยินมานานแล้ว เข้าใจว่าเป็นเพียงเมืองในตำนานเท่านั้น สถานที่ไม่มีอยู่จริง ที่ไหนได้ เมื่อแวะไปถามการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดนครพนม กลับปรากฏว่า ยังมีเมืองนี้อยู่ แต่เหลือเพียงซากเจดีย์เก่า ผมดีใจที่จะได้เห็นเมืองที่ได้ยินชื่อมาแสนนานแล้ว เมืองนี้ตั้งอยู่ที่เมืองเก่า บ้านเมืองเก่า มีตชด.ที่ตั้งฐานอยู่ที่เมือง บ้านเมืองเก่าคอยดูแลอยู่ ผมจึงรีบเดินทางตรงไปที่นั่นด้วยความดีใจสุดๆภรรยาของเพื่อนเป็นคนขับรถ ไม่เคยมาแถวนี้ ทั้งที่เป็นคนเกิดในนครพนม ก็เลยต้องเสียเวลาสอบถามตลอดทาง แต่ในที่สุดเราก็พบฐานที่ตั้งตชด.บ้านเมืองเก่า มองเห็นอยู่ริมถนนด้านซ้ายมือ ซึ่งเป็นด้านเดียวกับแม่น้ำโขง ไหลผ่าน ภรรยาเพื่อนเลี้ยวรถเข้าไป รถของเราก็หยุดที่ป้อมยาม ผมลงไปถามก็ได้ความว่า เจดีย์เก่าเมืองศรีโคตรบูรณ์ อยู่ข้างในริมแม่น้ำโขง เหลือแต่ซาก ฝั่งของประเทศลาวนั้นเจดีย์ยังใหม่ จึงทราบต่อมาว่า เมืองศรีโคตรบูรณ์นั้นเดิมทีสร้างอยู่ฝั่งลาว แต่เกิดความขัดแย้งกันในทางฝ่ายที่ครอบครองประเทศลาวอยู่ในขณะนั้น จึงย้ายข้ามมาสร้างใหม่ทางฝั่งไทย แต่ทางผู้ครอบครองประเทศลาวก็ยังไม่วายส่งคนมาบีบคั้นให้ไปขึ้นกับตน จึงมีความรุนแรงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ไม่เป็นอยู่สงบสุข ผมกับเพื่อนและภรรยาของเขา ก็เข้าไปพบหัวหน้า ทางหัวหน้า ของฐานปฏิบัติการตชด.ก็ให้การต้อนรับอย่างดี พาไปดูเจดีย์เมืองศรีโคตรบูร แล้วก็เก่า โดยมีรั้วล้อมไว้ เพื่อป้องกันคนบุกรุก แล้วก็ขุดค้นหาของมีค่าที่ฝังอยู่ แต่ก็ไม่มีใครกล้าบุกรุก ในยามค่ำคืนเนี่ย เกียรติศัพท์ความดุ เฮี้ยนของเจ้าพ่อก็ทำให้คนเกรงกลัว หัวหน้าตชด.เล่าให้ฟังว่าเคยมีคนเที่ยวตามหาจังหวัดที่อยู่ไกลไปทางใต้ เพราะเจ้าพ่อไปเข้าฝันบ่อยๆเขาเที่ยวตามหาอยู่นาน เมื่อมาพบเขาก็ถึงกับร้องไห้โฮด้วยความดีใจ ที่เจดีย์เมืองเก่าแห่งนี้จะมีเรื่องราวประหลาดๆเกิดขึ้น แต่ก็ไม่เคยให้ร้ายใคร แต่หากมาดี แต่ถ้าหากมาร้ายแล้วก็ จะให้ผลร้ายตอบแทนไป ผลตรวจดูเจดีย์มีสภาพเก่าแก่มาก แตกหักเหลือแต่อิฐตัวโครงเจดีย์ มีผ้าเหลืองห่มอยู่รอบองค์ ที่ฐานเจดีย์มีกระถางธูปเทียน แสดงให้เห็นถึงผู้มีจิตเลื่อมใสมากราบไหว้อยู่ตลอดเวลา ใกล้ๆบริเวณนั้นมีโครงสร้างตัวเมืองที่หักพัง ความเก่านับ หลายร้อยร้อยปีทำให้ผุพังไป แทบไม่เหลืออะไร แต่ตัวเององค์เจดีย์เนี่ยยังศักดิ์สิทธิ์ยังเหลือทิ้งเอาไว้ให้ผู้คนกราบไหว้บูชาอยู่ ผมกับเพื่อนขอเดินชมด้านที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขง หัวหน้าชุดตชด.ก็บอกว่า ด้านนี้มีป่ารกต้องเดินเลยขึ้นไปทาง ด้านท่าเรือนุ่น จึงจะเข้าไปถึงแม่น้ำโขงได้ ตรงนั้นจะมองเห็นเจดีย์เมืองที่สร้างไว้ก่อนจะย้ายหนีข้ามมาสร้างทางฝั่งไทย ผมลองให้เพื่อนเอารถขับไปดู ก็เลยเห็นเจดีย์ที่ว่านี้อยู่ไกลลิบๆเนื่องจากแม่น้ำโขงช่วงนี้กว้าง แล้วก็มีแม่น้ำไหลเชี่ยว สักครู่เราก็เอารถกลับไปที่ฐานปฏิบัติการตชด.บ้านเมืองเก่า คราวนี้หัวหน้าฐานจึงเล่าเรื่องราวให้ฟังเลย แทบทุกคนที่มากราบไหว้หากขอเลขเด็ดก็มักได้ จนชาวบ้านเลื่องลือกันไปไกล มีบางคนขอเจ้าพ่อก็จะหาวิธีบอกให้ ซื้อเลขรถของตัวเอง บางคนก็ท่านก็จะไปบอกในฝัน นอกจากเรื่องตัวเลขให้หวยแม่นแล้ว ความมหัศจรรย์เกี่ยวกับการสร้างเมืองศรีโคตรบูรณ์ก็มีไม่น้อย เป็นอาณาจักรเก่าแก่ของไทยทีเดียว นี่ก็คือเรื่องราว ของอาจารย์ภราดรศักดา เรื่องเจดีย์ศรีโคตรบูรณ์ ใครไปเยือนมักถูกหวย ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอดด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ